โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาในที่ 08 จากเชียงใหม่ไปนครสวรรค์ครับ วันนี้รถธรรมดา21ล่าช้านะครับประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่ม 36 นาทีประมาณนั้นแหละ 408มาก่อนตามเวลาครับ ไม่ถ่ายนานละ408น่ะว่าไปกรุงเทพ เพิ่งกลับมาเมื่อวาน จากกรุงเทพเพิ่งกลับมาเมื่อวาน เมื่อวานนั้นนะครับ นิสิตลาเหมือนกันครับ
ที่นี่หายบางมูลนากที่นี่หายบางมูลนากผู้โดยสารมีความสนใจหายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของระหว่างทางนำลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1รถธรรมดาเที่ยวรอบขบวนที่408รับส่งผู้โดยสารในเชียงใหม่ปลายทางสายนครสวรรค์ มีตัวใช้ในการสารแล้วขึ้นจากการที่หน้าขบวนรถเรียบร้อยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ว่าหายบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารในสถานี วังกลาง ชุมแสงออกปรากฏถัดไปครับ